ตะวันลับฟ้า เอ๊ะทำไมรู้สึกปวดแขน
ดึงเชือกไงพี่เชือก นัดเป็นไงบ้างนัด
ทำอะไรมา
บรรยากาศแก่งกระจาน
ทั้งปวดแขนทั้งปวดขาไม่รู้ไป
อากาศดีมากเลยครับ
ดีไหม
ทำอะไรมา
ดีครับ
นะ
ตึงหมดเลย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้เราก็ตัวตึง
ย่างปลาหมึกครับ
ย่างกุ้ง
เที่ยวเนื้อขึ้นเลยป่ะ
โหเนื้อเลยเนี่ย
ไม่เราว่ายเนี่ยเราไม่กลัวน้ำนะเราไปตามเรื่อยๆแต่ตรงไหนที่มันจะเข้ากิ่งไม้เราก็ว่ายออกไง
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากครับ
ใครมาช้าใครมาช้า
รถติดครับ
รถติดนะ เป็นไงครับสไลเดอร์เสียวไหม เล่นสไลเดอร์เสียวไหม ดูครับ แบบง่ายๆนะ ต้องอย่าลืมทานข้าวนะโอเค บรรยากาศครับ จินโจ เอง เป็นไงหมดน้อง โอเคไหมดีมากเลย ชิมหน่อยเอ๊ะหอยเชลล์อยู่ไหนหมดหอยเชลล์เห็น เนี่ย อร่อยไหมครับ เพียร
สวัสดีครับ
โอเค
ทริปหนีเมียเที่ยว
ฮะ
ทริปหนีเมียเที่ยวครับ อ้าว happy birthday
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายเก่งมาก
Birthday to you
พี่รานบ๊ายบายให้ลุงหน่อยนะ
เดี๋ยวเราไปแจม ครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับ
บรรยากาศครับชิวๆข้างแก่งกระจาน ทำกับข้าวกินเอง
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับบอกตรงว่าถ้า
ว่า
ไม่ได้รู้จักน้องชินโจไม่มีโอกาสได้เที่ยวแบบนี้ครับชีวิตก็จะหมกมุ่นอยู่แต่ในกรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับจะว้าวุ่นอยู่อย่างนั้นแต่พอรู้จักน้องชินโจปุ๊บมันได้ไปทุกที่ที่น้องชินโจไปเราก็ได้ไปด้วยครับ นะครับผมต้องขอขอบคุณน้องชินโจแล้วก็ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่น้องชินโจด้วยนะครับผมที่ มีโอกาสได้พาทีมงานมาเที่ยวพักผ่อนรีแลกซ์นะครับจริงๆเราก็อยากให้ทีมงานเรามาเต็มสูบแต่ว่าพอดีเขาไม่ว่าง ก็เลยต้องได้มาแค่นี้ครับ ไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวจะพาเมียมาเที่ยว
ไม่สนุกเราเคยมาแล้วมาอีกรอบไม่สนุก
ไม่จะพาเมียมาลอยทะเลนี่ไง
อ๋อ อ๋อ
ลอยไปนู่นไงเราก็ไปรอรับกันอีก8
โอเค
กิโลนู่น
อ๋อโอเคโอเคสนุกไหมคะ โดยเฉพาะสไลเดอร์นะเสี่ยวไหม
โอ้ยน่ากลัว
ตอนฮะ
โดยเฉพาะตอนผลักลงแพ
สไลเดอร์นะเสียว
เออ
ตอนผลักลงแพนี่เสียวมาก
ใครผักใครผัก
คนถือกล้อง
อ๋อโอเคโอเคผักเลยเหรอ อืม ชินโจ ทีมสนุกไหมทีมนี้
อยากให้เต็มที่ป่ะล่ะ อันนี้กัก
โอเค
เอาอะไร
ชินโจ หนีติวมาดิ ไม่กลับ ไงครับทริปนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ สนุกมาก
พี่ชาทริปนี้สนุกไหมพี่ทริปนี้
มีความสุขเลยครับ
ฮะ
กับสวัสดิ์